พร้อมแล้วนะ ให้ดูรูปคนสวยๆก่อน อย่าอ้วกแตกนะ <laughs> เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงไม่ลงกันอีกเพราะคุณพูดว่าให้ดูรูปคนสวยๆถึง <laughs> ครูอยู่กับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ครูถามน้องกับพี่เมื่อกี้ตอบครูไม่ได้ ขนาดว่าครูขึ้นในทุกคลิป ทุกครั้ง เรื่องนะคะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของสาร จุดประสงค์ของเรื่องนี้เมื่อเรียนจบไปแล้วนะคะ นักเรียนสามารถวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงของสารเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีได้นะคะ คือมีลักษณะเป็นอย่างไร เปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหน มีสีมีกลิ่นอะไรเปลี่ยนไปไหม ต้องบอกได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดสารใหม่ ทำให้เกิดสารใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเกิดสารใหม่ไหม ตอบค่ะ ฟลุก นั่งเล่นอยู่กับแมวนะ ทำให้เกิดสารใหม่ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ไม่ค่ะ
ไม่เกิดนะคะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เป็นการทำให้เกิดสารใหม่ขึ้นมานะคะ อาจจะสังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงของสารดังต่อไปนี้ นี่คือ เปิดไมค์แล้วตอบครูค่ะลูก เปิดไมค์ทุกคนเลย ในภาพนี้คืออะไรจ๊ะ
น่ากิน
มีกลิ่นต่างจากเดิม
รู้ไหม อะไรคะ
ปลาไม่เหรอ
อะไรอ่ะ
หมูเหรอ
จากเดิม
หมู
หมูเปลี่ยนไปยังไงบ้างน้องลองบอกครูสิที่น้องเห็น
มีกลิ่นต่างจากเดิม
มีการ
นอกจากสีแล้วอย่างอื่นเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
อะไรเปลี่ยน
มีกลิ่นด้วย
กลิ่นจะหอมหรือว่ากลิ่นเหม็น
มีกลิ่น
กลิ่นหอม
หอม
ถูกต้องค่ะลูกของสุกนี่หอมอยู่แล้วเย้ายวนจมูกนะคะ มีกลิ่นต่างจากสารเดิม หมูสดอ่ะไม่มีกลิ่นอยู่แล้ว แต่พอเอามาปิ้งย่าง หมูเลยนะครูก็ไม่แน่ใจนะ ต่อไป จากน้ำเปล่าๆทำปฏิกิริยาเคมีก็มีอะไรอีกนอกจากมีสีแล้ว
ฟองแก๊ส
มีฟอง
น้องจำไว้ด้วยนะว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ
แก๊ส
จุดสังเกตก็คือจะเกิดสารใหม่สารใหม่ที่ว่ามีอะไรบ้างล่ะ มีสีเปลี่ยนไปจากเดิมมีฟองแก๊สเกิดขึ้น อะไรอีก
มีกลิ่นเหรอ
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมินี่เขาเรียกว่าทำอะไรในภาพเนี้ยรู้จักไหมเคยเห็นไหม
ปู
ที่เขาทำปูนที่เขาไปเทบ้าน
เอาไว้ทดลอง
คอนกรีต ปูนทราย หินใช่นำมาผสมรวมกันนะคะ นำไปเทพื้นก่อหล่อเสา ทำเป็นอิฐนะคะไว้ก่อสร้างบ้านอาคารบ้านเรือน อะไรเนี่ย
มะละกอ
สับปะรด
มะละกอ
มะละกอโลโก
ดอกก็
เหมือนกันไหมมะละกอกับโลกอนี่รู้จักไหมโลกอ
รู้จักครับ
รู้จักรู้จัก
มีสีเปลี่ยนไปปกติสีอะไร
สับปะรด สีเหลือง
สีเขียวกินได้ไหมสีเขียวเนี่ย
เหลืองเหลืองเขียว
กินได้ไหม
ได้
กินไม่ได้
ได้
กินได้นั่นแหละ
สีได้
เอาไปแกงอะไรได้ใช่ไหม
แล้วก็ส้มตำ
ทำส้มตำยังได้เลยครู
ใครชอบกินมะละกอบ้าง
แต่ได้มะละกอตำ
เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะ
นกผมชอบ
ขับถ่ายได้ง่ายด้วย
นก
นกชอบกิน
ต่อไป ภาพนี้คืออะไร
อาจมีแสง
อ่า
ที่เขาทำ
มีแสงและก็เสียงด้วยนะคะ
มีเสียงเกิด
เดี๋ยวนี้มันเราไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ใช้
เตาถ่านใช่ไหม
ใช้
ยังใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้เองเอาไปย่าง
กับ
อยู่
ส่วนใหญ่เราจะใช้แก๊สหรือว่ากระทะไฟฟ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่กับถ่านนี่คือหุงข้าวทำแกงนี่น่ากินนะอร่อยด้วยอ่ะมันหอมอ่ะ
ครับ
ต่อไป มีตะกอน จำให้หมดค่ะว่าจุดสังเกตของการเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีอะไรบ้างเนี่ยครูจะถามทีละคน มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหนึ่ง
มีกลิ่นแตกต่างกัน
มีกลิ่นมีอะไรอีกเอาสั้นๆ
เอ้ย สีเปลี่ยน
สี มีเสียง
สี
เสียง
มี
แสง
แดง
มี
มีฟองแก๊สมีตะกอน มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นและลดลง
ครับ
โอเคถามทีละคนทีนี้ ผู้โชคดีคือ5บวก9บวก4บวก3ได้เท่าไหร่
20 กว่า
5 บวก 9ที่เหลือลืมแล้วเลขอะไรบ้าง
5บวก9บวก4บวก3
5 บวก 9 บวก 4 บวก 3 21
21ไม่มี
21ใช่ไหม
มีครูครับไม่มี
21 ลบ7
21 ลบ 7 ล้าน
เนี่ยคุณทำจนมีเลย
4
ใครเลขที่4อุ้ย
4ผม
ตอบมา
14ไหมอ่ะ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีมีอะไรบ้างบอกมาหนึ่งอย่าง
14ว่า4
แล้ว21ลบ7เหลือเท่าไหร่
14
14 14ใครขอโทษค่ะพี่โดม
เสียงมันออกงั้น
รู้แล้วค่ะว่าใคร บ่าวนี้ค่ะ
ครับ
ไหนได้วะ ฟุกตอบค่ะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีอย่าง
มีกลิ่นครู
โอเคค่ะกลิ่น ต่อไป น้องอันดาค่ะ น้องอันดา การเปลี่ยนแปลงทางเคมี ไม่เอาที่ครูพูดไปเมื่อกี้ค่ะครูไม่ดูแล้ว ต้องจำให้ได้ในสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้ อะไรคะลูก
บำจัง
ฟลุกตอบอะไรมาเมื่อกี้ฟลุกตอบอะไร
มีกลิ่น
มีกลิ่นฟลุกตอบกลิ่นแล้วค่ะน้องอันดาตอบอะไรคะลูก
มิ้น
จุดสังเกตของการเปลี่ยนแปลงทางเคมี นอกจากกลิ่นแล้วมีอะไรคะลูก
สีอ่ะ
สี ต่อไปอะไรคะต้นข้าวนอกจากสีแล้วกลิ่นแล้ว
มีฟองแก๊ส
ฟองแก๊สค่ะ บันนี่ค่ะสีกลิ่นฟองแก๊สแล้วอะไรต่อ
มีแสงหรือมีเสียง
มีแสงหรือมีเสียงต่อไปผู้ชายบ้าง พี่พัดอยู่ไหน พี่พัส
ครับ
ก็ตอบครูมาหนึ่งอย่าง
มีตะกอน
มีตะกอน หมดหรือยัง ยัง น้องจิโนตอบครูมาหนึ่งอย่างค่ะลูก มีอะไรครับ แสงสี เสียงกลิ่นเพื่อนตอบแล้ว
แต่
ตะกอนฟองแก๊ส มีอะไรอีกบ้างครับ
แก๊ส
อะไรนะครับ
แก๊ส
แก๊สเหรอ อะไรครับพี่แม็กมีอีกไหม
มีครับ
อะไรครับ
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิ
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิ ทีนี้ดูค่ะ ยังตอบไม่ได้เลย ทุกคนดูค่ะ ดูนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคือการทำให้เกิดสารใหม่ สิ่งที่เราจะสังเกตได้ ของ สารที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหนึ่ง มีอะไร เปิดไมค์แล้วตอบทุกคนเลยค่ะ
มีกลิ่น มีกลิ่น
มีกลิ่น
นะคะเปลี่ยนไปมีอะไรอีกสอง
มีฟองแก๊ส
มี
มีฟองแก๊สสาม
ฟองครับ
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ขึ้นหรือลดลงของอุณห
ของอุณหภูมิ
มีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของอุณหภูมิสี่
ภูมิ
มีสี
มีสีต่างจาก
มีสีต่างจากสารเดิม
มีสีเปลี่ยนไป ห้า
อาจมีแสงหรือ
มีแสงหรือเสียง
เสียง
ไม่ได้
ขึ้น
ขึ้น
ให้ตอบว่ามีแสงหรือเสียงนะคะเปลี่ยนไป ต่อไปหก
มีตะกอน
มีตะกอนให้จำแบบนี้ค่ะจุดสังเกตคือมีฟองแก๊สมีตะกอนมีแสงมีเสียงมีกลิ่นมีสีเห็นไหมแสงสี เสียงกลิ่นเกิดฟองแก๊สเกิดตะกอนการเพิ่มขึ้นและการลดลงของอุณหภูมิจำง่ายๆนะคะ ผ่านไปได้หรือยัง
ครับ
เดี๋ยวก่อนจบมีถามอีก มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีของคุณเตรียมตัวไว้นะ
ต่อจากซูโม่ไม่มีใครถามแล้ว
ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน บอกครูมาคนละหนึ่งตัวอย่าง ในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงทางเคมี เริ่มจากเอาตามเลขที่
มะม่วง
จะได้ไม่ต้องแย่ง กัปตันไม่อยู่บันนี่
มะม่วงสุก
มะม่วงสุก
นี่คือมาจากไหน
พี่โดม
เผาไม้เป็นถ่านครับ
การเผาไม้โอเคค่ะการเผาไม้ของถ่านต่อไป น้องเพียว
ครับ
อะไรครับ
มังคุดที่ยังไม่สุกครับ
การเปลี่ยนแปลงทางเคมีทำไมไม่เอามังคุดสุกอะครับ
มังคุดสุก ไปเอาไม่เรา
โอเค มังคุดสุกนะคะต่อไปน้องกิ่ง น้องกิ่งค่ะลูก ฮัลโหล
เงาะสุก
อะไรนะ เงาะสุกเปลี่ยนเมนูอื่นได้บ้างไหมคะพอผลไม้แล้วมาผลไม้ทั้งห้องเลยอ่ะ ต่อไปน้องมิมี่ น้องมิมี่อยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว
ของผมอยู่บนหัวครู
อะไรคะลูก แกงอะไรก็ได้ที่น้องทำกับแม่ครูเห็น อะไรคะลูก อะไรคะ
บัวลอยค่ะ
บัวลอย ต่อไปจากแป้งเนาะจะเป็นบัวลอยเห็นไหม ต่อไป ภูมิ ผีภูมิ
เหล็กขึ้น
อะไรคะลูก
เหล็กมันขึ้นสนิมครับ
เหล็กขึ้นสนิม ต่อไปต้นข้าวจ้า
หมูย่าง
หมูย่างต่อไปน้องแม็ก
บีบมะนาวลงเนื้อปลาจะให้ทำให้กลิ่นคาวของปลาหายไป
โอเค ต่อไป คุณนาย น้องนายหายไปไหนเนี่ย
ปลาทอดค่ะ
โอเคค่ะ ฟลุก ฟลุกอยู่ไหนเนี่ย
แกงเลียงครู
อยู่ไหนครับฮัลโหล
แกงเลียงครับ
แกงเลียงแกงเลียงอะไรอ่ะ
แกงเลียงปลาทู
เอาแกงเลียงปลาทู <laughs> กะทิไม่ได้เหรอ ไม่เคยกินแล้วแกงเลียงปลาทู
ฮะ
ต่อไป
ผมไม่ได้
น้องอันดา เนี่ยคนครัวของครัว การเปลี่ยนแปลงทางเคมีในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างสิ
ซักรองเท้าค่ะ
น้องอันดาหายไปไหนเนี่ย ฮัลโหลน้องอันดา
ซักรองเท้าค่ะ
ซักรองเท้าซักรองเท้าแล้วก็พอรองเท้าแห้งก็ยังเป็นรองเท้าเหมือนเดิมไหมลูก
ทอดไข่เจียวก็ได้
จ้านั่นเลยค่ะ อย่าทอดไข่เจียวก็ได้ค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีต่อไปจีโนค่ะลูก จีโนไปไหนเนี่ย จีโน อ๋ออยู่นี่ เอาว่ามาครับจีโน มีอะไรครับ เช้าแม่ทำอะไรให้ทานอ่ะ พี่จีโน ตอบได้หรือยังครับ พี่จีโนได้ยินครูไหมเนี่ย
หลวงพ่อหลวงหลวงพ่อหลวง อะไรเนี่ย
หมูทอดไข่ทอดไข่เจียวเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะที่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี
มะม่วงสุก
ค่ะ ผลไม้ทุกชนิดที่สุกดูในภาพด้วยนะคะนักเรียน ภาพแรกคืออะไรคะ
กล้วยสุก
กล้วยสุกค่ะครูว่านักเรียนยกตัวอย่างเมื่อกี้อันนี้คือกล้วยสุกผลไม้ทุกชนิดค่ะที่มีการสุกขึ้นมานะคะต่อไป
กล้วยสุก
การเผาฟืน เมื่อเผาไปแล้วก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
กล้วยสุกทำให้แก่เหมือนเดิมได้ไหม
ไม่ได้
มังคุดละมุดลำไยทุกอย่างนะคะแล้วก็ การขึ้นสนิมของโซ่ของ รถของอะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนรถจักรยานน้องจอดไว้ที่ น้องอาจจะไปไว้ที่ตรงไหนไปจอดไว้ที่ฝนที่ น้ำค้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็การทอดอาหารต่างๆเห็นไหมคะ เช่นน้องทอดหมูตอนเช้าทานข้าวทอดหมูน้องต้องการกลับไปเป็นหมู สดเหมือนเดิมทำได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะถ้าทำได้นี่คือวิเศษมากเห็นไหมเยอะแยะมากมายในชีวิตประจำวันของน้อง
ไม่ได้
เดี๋ยวนึกใหม่ถามใหม่ ไป เป็นคลิปวิดีโอที่ครูนำมาให้เรียนดูนะคะดูไปพร้อมกัน ไปดูนะคะ นี่น้องเห็นอะไรไหม
มืดตึ๊ดเลยครู
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเลยมืดตื้อ
เลยกับมือ
แล้วมันมีภาพเด็กวิ่งอยู่นะ
ฮะ
ไม่มี
ไม่
ไม่มี
เลย
ไม่มีอะไรเลยครู
ไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เห็นเหรอฟลุกมีภาพเด็กวิ่งอยู่นะ
มีแต่
ไม่
โอเคค่ะโอเคโอเคโอเคแสดงว่าน้องดูอยู่ ครูโกหกนี่ อ้าว
เอา
ของครูพูดมันแบบ
ไม่ได้หมาหน้าเออ
ที่พาไปกินมาม่า
ไปแล้วนะคะเมื่อกี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีของเด็กๆทั้งสามคนนะคะเป็นการปิ้งย่างลูกชิ้นใช่ไหม อะไรเปลี่ยนไป
เน็ตครูไม่ค่อยดีอะครู
อะไรเปลี่ยนไป
ไม่ค่อยได้ดูเลยครูมันขาดขาดหายหาย
จากการดูทีเลย
อ๋อขาดขาดหายหายเหรอ
มะม่วงสุกหล่นจากต้นสุก
เสียงครูมันกระตุกครับ
มะม่วงสุกแล้วก็ปิ้งย่างอะไรไว้
การลูกชิ้น
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้น อะไรเปลี่ยนไปลูกชิ้นเนี่ย
สีและกลิ่น
จาก ดิบกลายเป็นสุกสี
ถูกต้องสีและ ถูกต้องเลยค่ะ
อันเนื้อ
โอเค very good มากสรุป การเปลี่ยนแปลงทางเคมีคืออะไร
ลูกชิ้นฉุก
คือการ สารที่
ไม่
ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราสังเกตได้คือมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
มะม่วงสุก
จุดสังเกตไอ้ตอบจุดสังเกตมีอะไรบ้าง
มีสีมีกลิ่น
แสงสีเสียงกลิ่น อะไรอีก
มีตะกอน
ตะกอน
ตอน
ฟองแก๊ส
ฟองแก๊ส
และอีกหนึ่งอย่าง
อุณหภูมิ
เพิ่มขึ้นของอุณห
ถูกต้องมีอุณหภูมิ
เพิ่ม ของอุณห
โอเค ต่อไปมาดูการบ้าน
9 20
อ่ะเปิดดูสิ
9
9
สั่งเยอะจัง
อ๋อ มีครูดีดีน่ารักน่ารักสั่งงานเยอะ
ไข่ต้มกับไข่ดิบ การต้มไข่ดิบให้เป็นไข่ต้มเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีไหม
เป็น
ครับ
เขียนเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพราะเกิดสารใหม่แค่นั้นน่ะ แล้วก็ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีในชีวิตประจำวันมา3ตัวอย่าง ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
พอต่อไปหน้าที่20ให้ขีดเครื่องหมายถูกในภาพว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือว่าไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี และเพราะอะไร เพราะเกิดสารใหม่กับไม่เกิดสารใหม่ เขียนมาแค่นั้นได้ไหม น้องฟังครูอยู่ไหมคะ
ฟังครับ
ได้อย่างเช่นหุงข้าว เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี หรือว่าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีคะ
เกิด
การเปลี่ยนแปลง
เกิดน้องก็การเลยว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เกิดยังไง เกิดสารใหม่หรือว่าไม่เกิดสารใหม่
เกิดสารใหม่
ว่าเกิดสารใหม่ เสร็จหนึ่งข้อจบไหม
จบครับ
โอเคค่ะ ต่อไปหน้าที่21
ฮะ
ฮะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ครูไม่ได้สั่งครูแค่บอกเฉยๆ ตกใจครูสั่งแค่19 20ครูใจดี ถ้าครูใจร้ายนี่ครูจะ21 22เลยนะ โอเคไหม
เพราะว่าจะจับเลยมันกูจับกูเลยได้อะ
20นี้ทำแป๊บเดียว
ครับ
โอ้โห โอ้โหทำไมมันเมา
บอกครูสิว่ามีข้อไหนบ้างที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเคมี
ข้อหนึ่ง
หนึ่ง
ข้อหนึ่ง ข้อ
สอง
สอง
หนึ่งสองแล้วอะไรอีก
สี่
สาม
สี่สี่อะไรอีก
สี่ ห้าสี่ห้า
ห้า โอเคเก่งมาก หมดเวลาแล้วน้องบอกฉันเหลือแค่1 นาทีตัดทันทีเลย
นักเรียนทั้งหมดกล่าวขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครู
คุณครับคุณครู
จ้า ให้เสร็จในตอนเย็นนี้นะ
ยังมีเรียนไหมอ่ะ
งานที่ยังค้างๆกับงานที่เสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายส่ง
ครับ
แล้วก็งานวันนี้ ไม่ต้องให้เหลื่อมล้ำไปวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์น้องจะได้หลั่นล้ากัน โอเค
แต่ล้าเหรอ
จ้า
โอ้
<laughs> หลั่นล้าอยู่ที่บ้านไง
โอ้ไม่
โอเค บ๊ายบาย กินข้าวเที่ยงให้อร่อยนะ
ครับ
มีรูปครูแล้วน่าจะนะ เล่น
ยังไม่ตัดค่ะ
นิดนึงดูเองว่าครูจะปิดไง
ยังไม่ตัด
มันไม่ตัดอีกหนึ่งนาที
มันอยากช้อนต่อแล้ว
ถ้างั้นครูจะพาไป
เนี่ยไปหนึ่งนาที
ดาวอังคาร
ที่ ผมมาเที่ยวแถวเนี้ย <laughs> หน้ามันเป็นราชาหารเลยหน้ามัน
หน้ากูไปอยู่บนดาวอังคารแล้วกันละกู
อ่ะเข้าป่าถ้างั้น เข้าไปในป่า
อ้าว เขียวอ่ะครูเขียวขาว
ติ๊กเมื่อไหร่สติ๊กจะพายานอวกาศมารับไปดาวอังคาร
เขาป่านะครับข้างหลังนี่ป่าทั่วเลยครับ
เอาเข้าห้องเรียนถ้างั้นเข้าห้องเรียน พูดมากเนี่ย
ไม่ชอบไม่ชอบ
ไปสะพานไปสะพาน
ไหนสะพาน
นั่นมา
ไหนสะพาน
ท่านนี้สวย
มีแค่นั้นแหละครูอ่ะ
สุดยอด
อ่ะโอเคคุณหล่อปะ
เอาสวัสดี
โอเคปะ ไหมสอนนักเรียนแบบเนี้ยได้ไหม ก็โอเคนะสอนแบบเนี้ย
โอเคเอาครับ ที่สุดแล้ว
กลับมาถูกสภาพเดิมหนึ่งครูว่าทั้งเด็กทั้งครูแล้ว <laughs>